กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมสุดสวยสุดหล่อทุกท่านนะครับ ขอบคุณกำลังใจยาวๆของทุกท่านทุกท่านมากๆครับ วันนี้ช่องต้นไม้byบอล ถ่ายโคมไฟสวยๆมาฝากครับ บริเวณริมน้ำนครสวรรค์นะครับ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
โคมไฟประดับประดาตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ ประดับประดายามค่ำคืน เป็นโคมไฟที่สวยงามครับ เพื่อต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงครับผม
Like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh, you said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah.
บรรยากาศยามค่ำคืนที่หลายๆคน ได้มาสัมผัสนะครับ กับโคมไฟสวยๆประดับประดาตกแต่งสวยงาม ในยามค่ำคืนบริเวณ ตัวเมืองนครสวรรค์นะครับ เชื่อว่า หลายๆคน ต้องผ่อนคลาย ว่างจากการทำงาน ว่างจากการ เข้าสวนเข้าไร่ ได้มาชมบรรยากาศ นั่งรถ ชิลๆ บรรยากาศตัวเมืองนครสวรรค์ เชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้สึก ประทับใจ และ กำลังคิดถึง ใครบางคน หรือกำลังคิดถึงอะไรอยู่ครับ ช่องต้นไม้byบอล นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ขอบคุณการรับชม และมิตรภาพ บนช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจ ให้กันและกัน ขอบคุณกัลยาณมิตร YouTube ทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ท่านผู้ชมที่รับชมครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้ง รับชมคลิปจบแล้ว กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ